แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่มีความยาวประมาณ 4,900 กิโลเมตร ด้วยความยาวของแม่น้ำโขงซึ่งไหลผ่านภูมิประเทศที่แตกต่างกันออกไปนั้นทำให้เกิดความหลากหลายของทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ โดยบริเวณประเทศไทยเป็นช่วงของแม่น้ำโขงตอนล่างได้ไหลผ่านจังหวัดต่างๆเป็นระยะทางกว่า 976 กิโลเมตร ทำให้เกิดความหลากหลายของพืชพันธุ์และพันธุ์ปลาต่างๆมากมาย เช่น ปลากลาย ปลาเทโพ ปลาชะโด และพันธุ์ปลาอื่นๆ อีกกว่า 1,200 ชนิด หนึ่งในนั้นคือปลายี่สก หรือปลาเอิญ ในภาษาท้องถิ่น เป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ หัวค่อนข้างโต สีของลำตัวเป็นสีเหลืองนวล ลำตัวค่อนข้างกลมและยาวบริเวณด้านข้างมีแถบสีดำข้างละ7แถบ พาดไปตามความยาวของลำตัว บริเวณหัวมีสีเหลืองแกมเขียว ริมปากบนมีหนวดสั้นๆ1คู่ หางค่อนข้างใหญ่และเว้าลึก ขนาดความยาวประมาณ 1.2 เมตร หนัก 55 กิโลกรัม พบมากในแม่น้ำสายใหญ่ที่พื้นท้องน้ำมีลักษณะเป็นกรวดทรายระดับน้ำลึก 5-10 เมตร น้ำเย็นใสสะอาด จืดสนิท และเป็นบริเวณที่น้ำไหล วังน้ำกว้าง และมีกระแสน้ำไหลวน ในช่วงเดือนตุลาคม ปลาจะเริ่มว่ายทวนขึ้นไปเหนือน้ำเพื่อวางไข่ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ และจะกลับถิ่นเดิมในเดือนพฤษภาคมหรือพอน้ำเริ่มมีระดับสูงขึ้น ปัจจุบันการเพาะพันธุ์ปลายี่สกโดยใช้พ่อแม่พันธุ์จากธรรมชาติมีอยู่ที่จังหวัดหนองคายโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดหนองคายซึ่งตั้งหน่วยเฉพาะกิจอยู่ที่บ้านน้ำไพลอำเภอสังคมโดยชาวบ้านในพื้นที่เป็นผู้จับปลายี่สกจากแม่น้ำโขง
ที่นี่ก็เป็นที่ตั้งของหน่วยเฉพาะกิจเพาะพันธุ์ปลายี่สกนะครับ โดยใช้พ่อแม่พันธุ์จากแม่น้ำโขง จุดนี้ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเราได้มาตั้งประมาณ 10 ปีหลังมานี่แหละครับ เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งที่ปลายี่สกมาจับคู่ผสมพันธุ์กัน การเพาะพันธุ์ปลายี่สกเนี่ยศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเราทำมาตั้งแต่ปี 2517 ซึ่งปีนั้นมีการเพาะพันธุ์ได้เป็นครั้งแรกของโลกนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ปลายี่สกถือว่าเรา เป็นการผลิตพันธุ์ปลาไทยชนิดหนึ่งเพื่ออนุรักษ์ไว้นะครับ ให้อยู่คู่แม่น้ำของเราต่อไปนะครับ นอกจากจะเป็นปลาไทยชนิดหนึ่งแล้วเราก็ยังพยายามที่จะทำให้มันเป็นปลาเศรษฐกิจให้ได้นะครับ เพราะว่าปลายี่สกเป็นปลาที่มีราคาแพง แล้วก็เนื้อรสชาติดีนะครับ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดหนองคาย ซึ่งปีนี้เราเพาะพันธุ์ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเลยนะครับ โดยร่วมกันเพาะพันธุ์พ่อแม่พันธุ์จากแม่น้ำโขงได้ลูกพันธุ์ประมาณ ลูกปลาใบอ่อนประมาณ 5,500,000 ตัวนะครับ แล้วก็กระจายไปตามศูนย์ ต่างๆ ในภาคอีสาน เพื่อจะช่วยกันอนุบาลมันให้รอดเป็นปลานิ้ว เราก็คาดว่าปลานิ้วที่จะได้ปีนี้ก็สักประมาณล้านตัวประมาณนี้นะครับ
พ่อแม่พันธุ์ปลายี่สกที่จับคู่ผสมพันธุ์มีความพร้อมตามธรรมชาติในการผสมพันธุ์และวางไข่อยู่แล้ว หากชาวประมงจับปลาขณะที่ปลามีความพร้อมผสมพันธุ์ได้ทันและปลาไม่บอบช้ำมากจะสามารถรีดไข่และน้ำเชื้อมาผสมเทียมได้ในบางครั้งที่ชาวประมงจับได้ปลาที่ยังไม่พร้อมในการวางไข่จะต้องฉีดฮอร์โมนช่วยกระตุ้นให้เกิดการตกไข่ด้วย หลังจากที่แม่ปลาตกไข่ให้รีดไข่ลงภาชนะที่แห้งและสะอาดจากนั้นรีดน้ำเชื้อตัวผู้ลงผสมกับไข่ใช้ขนไก่คนไข่และน้ำเชื้อให้ผสมกันอย่างทั่วถึง แล้วเติมน้ำผสมโคลนลงไปเพื่อล้างสารเหนียวคนให้เข้ากันประมาณ 2-3 นาทีจึงใช้สวิงกรองแยกไข่ปลาแล้วนำไปล้างน้ำโคลนออกให้หมด ไข่ที่ล้างสะอาดแล้วนำไปใส่ภาชนะที่มีน้ำสะอาดเพื่อรอการขนย้ายไปฟักที่โรงเพาะฟัก ไข่ปลายี่สกเป็นไข่จมติด ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2 มิลลิเมตร เมื่อพองน้ำเต็มที่จะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3 มิลลิเมตร สามารถนำไปฟักในภาชนะฟักไข่ ได้แก่ ถังไฟเบอร์กลาส หรือกลวยผ้าโอลอนแก้ว ไข่จะฟักออกเป็นตัว จะใช้เวลาประมาณ 67 ถึง 96 ชั่วโมง ที่อุณหภูมิน้ำ 21.5 ถึง 24 องศาเซลเซียส ลูกปลาแรกฟักมีขนาดประมาณ 8 มิลลิเมตร เมื่อลูกปลาอายุครบ 3-5 วัน หรือสังเกตจากภายในท้องลูกปลา จะมีถุงลมปรากฏอยู่ จึงย้ายลูกปลาไปอนุบาลในบ่อดิน ระดับน้ำลึกประมาณ 1 เมตร อัตราการปล่อยประมาณ 200,000 ถึง 300,000 ตัวต่อไร่ หลังจากอนุบาลลูกปลาประมาณ 1 เดือน ลูกปลายี่สกจะมีขนาด 2-3 เซนติเมตร อัตรารอดตายอยู่ในช่วง 20-25%
ครับสำหรับ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดหนองคายนะครับ เราก็ได้ทำการเพาะปลายี่สกซึ่งใช้พ่อแม่พันธุ์จากแม่น้ำโขงนะครับ เราก็ได้ทำมาตั้งหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งประสบผลสำเร็จครั้งแรกเมื่อปี 2517 จากแม่น้ำโขงโดยใช้พ่อแม่พันธุ์จากแม่น้ำโขงนะครับ แต่เราสามารถใช้พ่อแม่พันธุ์จากบ่อดิน ซึ่งเราเพาะได้เมื่อปี 2533 สำหรับปีงบประมาณ 2555 ที่ผ่านมาเราก็ทำการเพาะพันธุ์จากแม่น้ำโขงก็ได้นะครับ แล้วก็จากบ่อดินเราก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งตั้งแต่ปี 2552 เป็นต้นมาเนี่ยเราสามารถเพาะพันธุ์ปลาแล้วได้ไซส์ปลาขนาด 2-3 เซนนำไปปล่อยในแหล่งน้ำ ในจังหวัดหนองคาย ปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าประมาณ 1 ล้านตัวนะครับสำหรับปีปัจจุบันล่าสุด 2556 นี้นะครับ เราก็ได้ไปตั้งแคมป์นะครับที่บริเวณอำเภอสังคม นะครับ ปีนี้เราก็ทำการเพาะพันธุ์ปลาได้ลูกตุ้มมาประมาณ 5 ล้านกว่าตัวนะครับ แล้วเราก็กระจายไปตามหน่วยงานศูนย์ต่างๆ ทางภาคอีสานนะครับ อีก 5 ศูนย์นะครับ นอกจากศูนย์หนองคายแล้ว ได้แก่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเลยนะครับ ศูนย์อุดร ศูนย์ขอนแก่น ศูนย์สกลนคร และก็ศูนย์กาฬสินธุ์นะครับ ปัจจุบันนี้ปลาที่เราเพาะได้ปี 2556 นี้ทั้ง 6 ศูนย์นี้มีอยู่ประมาณ 1 ล้านกว่าตัวนะครับสำหรับศูนย์วิจัยพัฒนาประมงน้ำจืดหนองคาย เรามีแผนการปล่อยปลายี่สกไทยนะครับ ในจังหวัดหนองคายเนี่ยเรามี 2 โครงการนะครับ โครงการแรกโครงการในงานผลิตพันธุ์สัตว์น้ำจืด เรามีแผนปล่อย 300,000 ตัว แล้วก็โครงการผลิตพันธุ์ปลาและสัตว์น้ำจืดของไทยอีก 300,000 ตัวนะครับ เรามีแผนในการปล่อยทั้งปีนี้ประมาณ 600,000 ตัวนะครับ โดยนำไปปล่อยในแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ในเขตพื้นที่จังหวัดหนองคาย นะครับ แต่เราก็ปล่อยได้มากกว่าแผนปกติแผนละ 600,000 เราจะปล่อยได้ปีละประมาณล้านกว่าตัวครับผม แต่รู้ไหมว่าเราไปตักที่ไหน
ก็ถ้ามันไม่เยอะ